กีตาร์
อืม
มาอยู่ไทยนี่ไม่กลัว ตำรวจทหารเขาจับเหรอ
กลัวทำไมไม่กลัว
เอาเหรอตำรวจก็ไม่กลัว
ไม่กลัว
ทหารก็ไม่กลัว
ไม่กลัว
ทหารบกก็ไม่กลัว
ไม่กลัว
ทหารอากาศก็ไม่กลัว
ไม่กลัว
ทหารเรือก็ไม่กลัว
ทหารเรือ กลัวอยู่
กลัวอะไรอ่ะ
หนูกลัวว่าทหารมันจะไม่เลีย
เอาเหรอ ปฏิโท
กลัวอยู่ทหารเดียวนั่นแหละ
เนาะ
กลัวทหารไม่เลีย
ปฏิโท รายการเหลือแม่เสือสาวคนนี้
กลัวทหารไม่เลีย
ทำไมอ่ะ
ก็กลัวทหารไม่เลียไม่เลียมันก็ไม่คุ้ม
<laughs> โพสโผ
ได้เจอกันสักที ไม่เลียก็ไม่คุ้มไม่อมก็ไม่คุ้มเหมือนกัน
อืม เนี่ย
อมลูกอมเพราะหนูอยากกินลูกอมไง
อะไรอ่ะ อ๋อ เนี่ย
มันเหม็นปาก เวลาเราไปเจอใครเราก็ต้องแบบเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองก็ต้องแบบอมอมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมของแท้ดีนะเจ้านี่นะ
ของแท้แท้วา
ก็ว่าอยู่วันนั้นเห็นตำรวจมาหาทำไมไม่กลัวนั่งคุยกับเขาเฉย
ก็ไม่กลัวชอบชอบของหลวง
ชอบเหรอ อืม ทหารมาวันนั้นก็ กี่คนสองสองนายทหารวันนั้นนะ
สองคน
ขี่รถมาคนละคันด้วย
ใช่
อันนั้นแกเป็นทหารทหารม้าหรือเปล่า
ทหารมา
<laughs> โอ้ของแท้ดีบ่ยานจบแล้วไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวแต่ว่ากลัวอยู่
กลัวอะไร
กลัวทหารไม่เรีย
นี่ <laughs> เอาอะไรก็ไป
ไปไปไหนก็